นั่นไงครับ เอาแล้วครับ อยู่ไหม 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 อื้อหือ เออ เห็น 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 อื้อหือ สวัสดีครับนานาทุกคนทุกท่านที่รับชมแขกดอยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ วันนี้แขกดอยสิเปลี่ยนเหยื่อครับ เห็นนาเมได้หลายตัวครับ ก็สิเปลี่ยนเป็นเหยื่อสดบ้างครับ อ่ะ ไม้เดิมนี่แหละ ไม้รับนี่แหละครับ นาเมก็ติดตั้งแล้วทั้งหมดแล้ว หมดแล้ว นาเมเป็นครีเอเตอร์ครับ นี่ เอาฟูเสย ที่ซ้ำนี่ก็ฟูครับ โอ้ย ฟูเสย เอามาอยู่ กลับบ่ถืกบ่ มันกลับบ่ถืกบ่ ตอนแรกอยู่อยู่แม่นบ่ ตอนแรกอยู่แม่นบ่ ใส่ ตีใส่มูล นี่แม่นยา เอา แม่น บึ้ม นั่นไงครับ นั่นไง ครับเอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้วเอาเลยวะ
เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งสายมันแล่นก่อน
เรียนอยู่เรียนอยู่
ครับไหม
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
เดี๋ยว
เออเห็นเห็นเห็น เอาแล้วครับผม โอ้โห
โอ้ผมแว่นตัวนี้ป๊อป
ปอก โอ้โห กูเกือบหลุดเลยนะจับไปเนี่ย ป๊อกครับ
รู้ว่าหลุดเหรอ
ทะลุแล้วครับผม
ปากคอก็จะแว่นไว้
แว่นมาเสยปลาดูป๊อกครับ นี่ครับ ใสสวยเลยครับช่วงนี้ตัวนี้ อ้าว รอดแห้วแล้วครับผม รอดแห้วแล้ว ยอดครับผม มีมาถ่ายรูปให้หน่อย ยอด